สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลวันนี้เรามาดูกันที่ Skill Phenomenon Pass ใน eFootball นะครับ เราจะรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งบทวิเคราะห์ ความเห็นผู้เล่น และก็เอามาเทียบเทียบกันดู เพื่อให้เข้าใจว่าสกิลนี้มันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไง และก็สำคัญแค่ไหนในเกมนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า Phenomenon Pass เนี่ยมันคืออะไรครับ ถ้าเอาแบบเป็นทางการเลย ตามนิยามเขาบอกว่า เพิ่มพลังและความแม่นยำในการส่งบอลเมื่อพยายามจ่ายบอลจากท่าทางที่ไม่ปกติ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าในกลุ่มคนเล่นเกมจริง ๆ นะคะ เขาจะเข้าใจง่าย ๆ ว่ามันช่วยให้จ่ายบอลได้ดีขึ้นตอนที่ตัวหลักไม่ดี เสียหลัก หรือแบบบิดตัวจ่ายหรืออยู่ในท่าแปลกๆนะคะ
ถ้าแปลกๆ นี่รวมถึงอะไรบ้างครับคำว่าไม่ปกติหรือ unorthodox เนี่ย มันกว้างเหมือนกันนะ
ค่ะ กว้างมากเลย คือมันรวมหลายจังหวะเลยค่ะ เช่น จ่ายบอลทันทีหลังจากเราใช้สกิลเลี้ยงบอล พวก Double Touch หรือ Marchia Turn อะไรแบบนั้น หรือตอนที่เรากำลังเสียสมดุล โดนเบียดอยู่แล้วต้องจ่าย หรือแม้กระทั่งจ่ายแบบผาดโผนหน่อยๆ ค่ะ เช่น ไขว้ขาจ่าย หรือแบบหันไปทางนึงแต่ส่งไปอีกทาง
อ๋อ นึกภาพออกเลยครับ อย่างพวกปีกที่เลี้ยงตัดเข้าในแล้วแทงทะลุช่องย้อนกลับไปให้กองหน้าแบบนั้นชัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากๆ
แล้วกลไกการทำงานของมันล่ะครับ มันแค่บวกค่าพลังส่งบอลดื้อๆเลย หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ
เท่าที่มีการวิเคราะห์กันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับเลย คือมันน่าจะเป็นระบบลบล้างแอนิเมชันค่ะ
ระบบลบล้างแอนิเมชัน
ค่ะ คือปกติเวลาผู้เล่นเราอยู่ในท่าที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย เกมมันจะใช้แอนิเมชันการส่งบอลที่ดูขัดๆหน่อย บอลก็จะออกไปแบบเบาๆ ไม่ค่อยแม่นยำ แต่สกิล Phenomenon Pass เนี่ย เหมือนมันเข้ามาแทรกแซงหรือเขียนทับแอนิเมชันแย่ๆ พวกนั้นนะคะ แล้วก็แทนที่ด้วยแอนิเมชันพิเศษของสกิลนี้เอง ซึ่งมันจะทั้งเร็วแรงแล้วก็แม่นยำกว่าเดิมมาก
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเป็นการโกงฟิสิกส์ในเกมไปชั่วขณะเลยนะครับ มิน่าละบอลมันถึงดูเหนือความคาดหมายมาก
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ทำงานอัตโนมัติด้วยนะคะ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเพิ่มเลย แค่เรากดส่งบอลตามปกติในสถานการณ์ที่มันเข้าเงื่อนไข สกิลก็ติดเอง
ๆ ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก แล้วถ้าเทียบกับสกิลส่งบอลอื่น ๆ ที่คนมักจะสับสนกันบ่อย ๆ อย่าง Visionary Pass หรือ Game Changing Pass ล่ะครับ มันต่างกันชัดเจนแค่ไหน
ต่างกันที่จุดประสงค์หลักเลยค่ะ อันนี้ต้องแยกให้ออก Phenomenal Pass เนี่ยโฟกัสที่ตัวผู้จ่ายบอลหรือ Passer ทำให้เขาสามารถจ่ายบอลจากท่ายากๆได้ดีขึ้น
เน้นที่คนจ่าย
ใช่ค่ะ ส่วน Visionary Pass อันนี้จะส่งผลกับตัวผู้รับบอลหรือ receiver ค่ะ มันจะช่วยให้ผู้รับเนี่ยแต่งบอลแรกหรือสัมผัสบอลแรกได้เนียนขึ้น คล้ายๆ กับว่ามีสกิล One Touch Pass กับ First Time Shot แบบอ่อนๆ ติดตัวมาด้วย
อ๋อ คนละหน้าที่กันเลย
ค่ะ ส่วน Game Changing Pass อันนั้นเงื่อนไขมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจง คือต้องให้ทีมตามหลังหรือเสมออยู่ แล้วก็ต้องเป็นครึ่งหลังเท่านั้นด้วย แถมผลของมันก็แค่เพิ่มค่าพลังส่งบอลนิดหน่อย ซึ่งเอาจริงๆ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ Phenomenon ส่งผลตอนเริ่มจ่ายบอล ส่วน Visionary ส่งผลตอนจบที่คนรับบอล ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนแบบนั้นเลยค่ะ Phenomenon คือจุดเริ่มต้น Visionary คือปลายทาง
ชัดเจนเลยครับ คราวนี้ไม่งงละ งั้นกลับมาที่ Phenomenon Pass นะครับ ถ้าสมมติผู้เล่นเรามีสกิลนี้แล้วเนี่ย ปัจจัยอื่นอย่างค่าพลังส่งบอล มันยังสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ คือบางทีก็รู้สึกว่าแค่มีสกิลนี้อย่างเดียว นักเตะก็จ่ายบอลเทพแล้ว ค่าพลังต้องไม่ต้องสูงมากก็ได้ จริงไหมครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าให้สรุปจากความเห็นส่วนใหญ่นะคะ คือถึงแม้ว่าค่า low pass สักประมาณ 80 แล้วมีสกิลเสริมดีๆ อย่าง one touch pass หรือ through passing มันก็พอจะใช้งานได้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าการมีค่าพลังส่งบอลสูงๆ จริงๆ เช่นระดับ 90 หรือ 95 ขึ้นไปเนี่ย มันจะเห็นผลเรื่องความแน่นอน ความแม่นยำที่สม่ำเสมอได้ชัดเจนกว่าเยอะ
โดยเฉพาะกับคนที่เล่นแบบตั้งค่าช่วยส่งบอลระดับสูงๆ อย่าง PA3 หรือ PA4 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนั้นจะเห็นความต่างชัดเจน อาจจะมองแบบนี้ก็ได้ค่ะว่า ค่าพลังเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นฐานความแน่นอนของการจ่ายบอลปกติ ส่วน Phenomenon Pass มันคือตัวตัดสินในจังหวะสำคัญ จังหวะที่ต้องจ่ายยากๆ ที่มันพลิกเกมได้เลย
เข้าใจภาพเลยครับ
นอกจากนี้ค่าพลังอื่น ๆ อย่าง kicking power หรือพลังเตะ ก็อาจจะช่วยเรื่องความเร็ว ความแรงของบอลที่ส่งออกไปด้วยค่ะ แล้วก็พวกค่า balance หรือ dribbling ก็มีส่วนช่วยสร้างโอกาสให้สกิลนี้มันได้ทำงานบ่อยขึ้นด้วยนะคะ ก็จะมี weighted pass ค่ะ ที่ช่วยให้น้ำหนักบอลทะลุช่องมันดีขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นตัวริมเส้น ก็ควรจะมี pinpoint crossing ด้วยค่ะสำหรับการเปิดบอลแม่น ๆ
ครบเครื่องเลยนะครับ แสดงว่าสกิลเดียวไม่พอ ต้องมีองค์ประกอบอื่น ๆ มาสนับสนุนด้วย แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันส่งผลต่อภาพรวมของเกม หรือที่เรียกกันว่า meta ของเกมยังไงบ้างครับ
โอ้ ส่งผลเยอะเลยค่ะ Phenomenon Pass นี่ถูกยกให้เป็นสกิลระดับ S tier หรือคือระดับท็อปสุดของเกมเลยนะคะตอนนี้ เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่ามันเป็นตัวแก้ทางแผนการเล่นที่เน้นไล่บีบสูง หรือ High Pressure Defense ที่นิยมกันมากๆ ในเกมตอนนี้ได้ดีมาก
อ๋อ คือพอโดนบีบหนักๆ ปกติจะจ่ายยาก แต่ถ้ามีสกิลนี้ก็ยังเอาตัวรอดจ่ายบอลสวยๆได้
ใช่ค่ะ มันทำให้การเล่นที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการจ่ายบอลที่ดูเสี่ยงๆหน่อย มันสำเร็จได้ง่ายขึ้น ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งค่ะ
ครับ
คือการที่สกิลนี้มันเป็นสกิลพิเศษของการ์ดระดับ Showtime อะค่ะ พวกการ์ดเก่งๆ ที่ส่วนใหญ่ต้องเติมเงินเปิดกาชาปองลุ้นเอา หรือบางทีก็ซื้อแพ็คโดยตรง
ครับ การ์ดเทพๆที่สายฟรีเข้าถึงยากหน่อย
ใช่ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเด็นที่คนถกเถียงกันเรื่องความเหลื่อมล้ำ หรือที่เรียกว่า pay to win นะคะ เพราะมันเหมือนเป็นอาวุธที่ทรงพลังมาก แต่ผู้เล่นสายฟรีส่วนใหญ่กลับเข้าถึงได้ยาก มันเลยสร้างความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่างทีมทั่วไปกับทีมที่เขาทุ่มเงินสร้างทีมระดับพรีเมียมค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ เอาละครับ งั้นขอสรุปการเจาะลึกเรื่อง Yumiko Pass ในวันนี้กันหน่อยนะครับ มันคือสกิลที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมได้เลย ช่วยให้จ่ายบอลในสถานการณ์ยากๆ ได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ กลไกการทำงานก็น่าจะซับซ้อนกว่าแค่การบวกค่าพลังเฉยๆ แล้วก็แตกต่างชัดเจนจากสกิลอย่าง Visionary Pass ที่เน้นผู้รับบอล การจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด ก็ยังต้องพึ่งค่าพลังส่งบอลที่สูง และสกิลเสริมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ถือเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยในการแก้เกมรับแบบกดดันสูง แต่ในขณะเดียวกัน ก็จุดประเด็นเรื่องความสมดุลของเกมขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
ที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองไปขบคิดกันต่อนะคะ คือด้วยอิทธิพลของสกิลที่มันทรงพลังระดับนี้ แล้วมันก็ดันผูกอยู่กับการ์ดระดับพรีเมียมที่เข้าถึงยากเนี่ย การมีอยู่ของสกิลอย่าง Phenomenon Pass มันกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการเล่นในแต่ละแมตช์ไปอย่างไรบ้าง แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อวิวัฒนาการโดยรวมของเกม eFootball รวมถึงโอกาสในการแข่งขันของผู้เล่นในระยะยาวได้อย่างไรบ้างคะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ